ไปฟังอีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลใกล้ชิดคุณทักษิณกันบ้างนะคะ คุณวรชัยเหมะอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย ท่านก็มองคล้ายๆกับคุณวิญญัติเลยค่ะ ท่านมองแบบนี้นะว่าการที่ศาลท่านนัดไต่สวนแบบนี้นะคะ มันมีข้อดี คือมันจะได้ เห็นอะไรอะไรกระจ่างชัดไปเลย จะได้รู้ดำรู้แดงไปเลย แล้วการที่ศาลท่านนัดไต่สวนเองแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็เชื่อว่าศาลเองก็อยากจะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความกระจ่างเช่นเดียวกัน ลองไปฟังเสียงคุณวรชัยเหมะดูค่ะ
เรื่องนี้นี่นะครับถ้าสมมติว่าจะเอามาเป็นเป็นประเด็นการเมืองเนี่ย ก็ว่ากันไปแต่ว่า ใครเสียประโยชน์ ประเทศชาติเสียประโยชน์พี่น้องประชาชนเสียประโยชน์แล้วก็ศาลเนี่ย ท่านก็ไม่อยากให้คลุมเครือนะครับผมว่า จะได้ชี้ชัดไปเลยเรื่องนี้ไม่ต้องมาพูดกันอีกจะได้เห็นเห็นเห็นดำหรือว่าเห็นแดงจะเป็นอย่างไรก็ให้จบไม่ต้องมาเที่ยวเดี๋ยวคนโน้นยื่นคนนี้ยื่น ผมว่าศาลท่านก็อาจจะรำคาญเหมือนกันใช่ไหมแล้วบางคนก็มาโจมตีศาล สารพัดอ่ะศาลก็โดนหนักผมก็เห็นใจศาลนะครับเรื่องนี้ผมเข้าใจศาลเลยว่าท่านท่านหนักใจท่านเป็นห่วงท่านกังวลเพราะว่ามีทั้งฝ่ายท่านนายกทักษิณมีทั้งฝ่ายที่ค้านนายกทักษิณสองฝ่าย ท่านจะทำยังไงท่านก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาให้สังคมได้เห็นว่าสอบหมอเป็นยังไง สอบ ราชทัณฑ์เป็นยังไงใช่ไหมครับทุกอย่างเนี่ย มันต้องทำให้ขาวสะอาดผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ศาลศาลท่านก็จะได้ไม่ต้องปวดหัว ผมว่าท่านก็ทำถูกนะครับเป็นที่ประจักษ์
นี่เป็นความเห็นของคุณวรชัยนะคะอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย ที่ก็มองว่าการไต่สวนของศาลจะช่วยทำให้ประชาชนเขาคลายข้อสงสัยค่ะ เพราะว่าบางคนก็มีความเชื่อว่านายทักษิณใหญ่กว่าศาลนะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ ซึ่งคุณวรชัยบอกว่าเรื่องจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ พร้อมกับย้ำว่านายทักษิณปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่าง ตัวเองก็เชื่อว่าที่ศาลพิจารณาไต่สวนเอง ก็เพื่อจะนำข้อเท็จจริงออกมาสู่สังคม ไม่ให้เกิดความคลุมเครือให้เห็นดำเห็นแดงกันไปเลย จะได้ไม่ต้องมีคนไปยื่นร้องเรียนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ออกมาเดินสายร้องเรียนก็ควรจะหยุดได้แล้ว เมื่อศาลพิจารณานัดไต่สวนเองแบบนี้นะคะ เพราะว่าควรเคารพศาลด้วย ก็ควรจะรอฟังคำสั่งศาลจะดีกว่านะคะ คุณวรชัยยังเล่าประสบการณ์ของตัวเองในฐานะที่เคยเป็นผู้ต้องขังมาก่อนด้วยนะคะ บอกว่าคือในกระบวนการยุติธรรมนั้นนะคะเริ่มจากตำรวจอัยการแล้วก็ศาลซึ่งเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วก็จะส่งตัวไปที่ราชทัณฑ์โดยมีราชทัณฑ์เนี่ยท่านทำหน้าที่บังคับโทษแล้วก็บริหารโทษนะคะ ต้องดูแลนะคะผู้ต้องขังทั้งหมดบางครั้งผู้ต้องขังเนี่ยเกิดมีอาการป่วยฉุกเฉินก็ต้องส่งโรงพยาบาลกลางดึกเร่งด่วนค่ะหากต้องไปรายงานศาลเพื่อขออนุญาตศาลก่อนอันนี้ก็อาจจะไม่ทันการรักษานะคะ ที่สำคัญก็คือผู้ต้องขังที่ศาลมีคำพิพากษาจนถึงที่สุดแล้วก็ไม่ต้องรายงานศาลแล้วตามกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ
บางทีตีสองตีสามอย่างเงี้ย ก็ต้อง ส่งโรงพยาบาลของของจังหวัดนะครับเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีโรงโรงโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ถ้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยรับไม่ไหวเครื่องมือไม่พอเนี่ย โรงพยาบาลราชทัณฑ์ท่านก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับนี่คือหลักการปฏิบัติตามหลักสากลที่มีมายาวนานนะครับ แต่ว่า ถามว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นทันด่วนเนี่ย ไปรายงานศาลเนี่ยขออนุญาตศาลเนี่ยมันไม่ทันใช่ไหมครับคนเหตุการณ์ทันด่วนเนี่ยเพราะฉะนั้นระเบียบในการปฏิบัติในการส่งตัวเนี่ย มีสองคนก็คือพัสดีกับ กับหมอกับแพทย์ที่เรือนจำว่าจะส่งตัวไปที่ไหนอย่างไรนะครับนี่คือขบวนการทั้งหมด ยกเว้นนะครับว่าการส่งตัวผู้ต้องขังที่ยังไม่ได้ตัดสินคดียังไม่สิ้นสุดนะครับต้องรายงานศาลแต่ว่าคนที่สิ้นสุดแล้วเนี่ย ระเบียบในการปฏิบัติที่มีมายาวนานเนี่ยไม่ต้องรายงานศาลตามหลักสากลตามหลักปฏิบัติที่มีมายาวนานที่ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณวรชัยนะคะว่ามองเหตุการณ์ท้ายที่สุดของเรื่องนี้จะเป็นยังไงคุณวรชัยก็มองว่าสำหรับคนที่เกลียดคุณทักษิณนะก็อาจจะคิดไปว่าผลก็คงจะออกมาไม่ดีคุณทักษิณก็อาจจะต้องกลับเข้าเรือนจำแต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าการดำเนินการของคุณทักษิณเนี่ยดำเนินการถูกต้องถูกระเบียบนะคะก็เชื่อว่าศาลจะพิจารณาตามข้อเท็จจริงและหลักฐานแล้วก็ย้ำนะคะว่าสังคมควรจะหยุดความขัดแย้งเพื่อให้ประเทศนะคะเดินหน้าต่อได้แล้วค่ะ